มาครับพี่น้องเด็ดเมนูเด็ดอีกแล้วครับผม นี่ครับผม อันนี้ยำมะม่วงครับผม แล้วก็อันนี้คือมะม่วงเราจะเอาไปอาบแดดครับผม อันนี้รอให้เข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนิดนึงครับผมค่อยเอาไปอาบแดด อันนี้คือ ยำมะม่วงของเรา เตรียมพร้อม พอดีทานตัวนี้เสร็จ แล้วก็ ทานมะม่วงอาบแดดต่อเลยครับผม เบื้องรส สีเหลืองน่าทานมากเลยครับผม โอ้ยเห็ด คลุกเข้าคลุกเข้าไปนำน้ำลายไหลไปนำครับผม อันนี้ก็คือ มะม่วงเราจะเอาไปอาบแดด ยังไงคลุกเข้าก่อน แดดยังที่มีบ่มีครับพี่น้องช่วงนี้หน้าฝนเนาะ คลุกคลุกเข้าให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยไปอาบแดด แล้วเราก็จะมาทาน อันนี้ตัวนี้ก่อนนี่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  นี่อันนี้อันนี้คือยำมะม่วงครับผมอันนี้โอเคละ อือหือนะครับ มาตัวนี้ก่อน มาครับผมมาทานกันเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อ